สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมาพบกับ Thai Herb at Home เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศเย็นนะคะ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะ บางที่มีฝนนะคะทำให้ร่างกายเรารู้สึกถึงความเย็นหนาวนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสดีนะคะ เอา 10 อันดับน้ำสมุนไพรหรือสมุนไพรไทยของเรานี่แหละค่ะ มาให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับชมกันได้มีข้อมูลกันนะคะ ว่ามีสมุนไพรไหนบ้างนะคะ ที่ช่วยให้ความอบอุ่นกับร่างกายของเรานะคะ มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ อันดับ 10 ได้แก่ กระชายค่ะ กระชายเป็นสมุนไพรที่ให้รสเผ็ดร้อน เมื่อทานไปแล้วสามารถทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเราสูงขึ้นได้นะคะ ดังนั้นถ้าต้องการให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น จึงควรรับประทานอาหารที่ช่วยเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายนะคะ ซึ่งกระชายถือเป็นทางเลือกที่ดีทีเดียวค่ะ แถมยังทำได้หลากหลายเมนูด้วยกันนะคะ เมนูก็เช่น ขนมจีนน้ำยา ยำกระชายทอดกรอบ น้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ อันดับที่ 9 ได้แก่ ข่านั่นเองค่ะ ข่าเป็นสมุนไพรที่มีรสร้อนเหมือนขิงนะคะ มีสรรพคุณช่วยแก้ไอ แก้หวัด ลดน้ำมูก แก้หอบหืด จึงเหมาะสมมากนะคะ ที่จะกินข่าในฤดูหนาวค่ะ เพราะไม่เพียงแต่จะช่วยคลายหนาวได้เท่านั้นนะคะ แต่ข่าก็ยังมีคุณสมบัติสรรพคุณบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลได้อีกด้วยค่ะ เมนูข่าเช่น น้ำพริกข่า กุ้งราดซอสข่า ต้มข่าไก่ ผัดพริกแกงไก่ ต้มแซ่บต่างๆนะคะ อันดับ 8 ได้แก่ ขิงค่ะ ขิงมีฤทธิ์ร้อนนะคะ อีกทั้งยังมีสารเคอร์คูมินในขิงที่ช่วยลดอาการอักเสบ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง แก้ไข้หวัดบรรเทาอาการไอ ช่วยขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้อีกด้วยค่ะและในช่วงอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถนำขิงมารับประทานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการชงดื่มเป็นชาร้อนๆ หรือจะเติมในอาหารที่รับประทาน ก็ล้วนแต่ช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เมนูขิงได้แก่ หมูผัดพริกขิง แคบหมูผัดพริกขิง น้ำขิงร้อนๆนะคะ อันดับที่ 7 ได้แก่พริกไทยค่ะ พริกไทยจัดเป็นเครื่องเทศและสมุนไพรที่มีรสร้อน จึงช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายได้อย่างง่ายดายนะคะ โดยสามารถกินได้ทั้งพริกไทยป่นหรือพริกไทยสดก็ได้ค่ะ โดยถ้าเป็นพริกไทยป่นนะคะ ควรใช้ปริมาณ ครึ่งช้อนชาต่อ1มื้ออาหารค่ะ ผสมลงไปในอาหารแต่ละมื้อจะช่วยให้ร่างกายมีภูมิต้านทานต่อความหนาว เกิดความอบอุ่นภายในร่างกายให้หายหนาวสั่นได้นะคะ เมนูพริกไทยนะคะ เช่น ไก่ทอดกระเทียมพริกไทย ปลาทับทิมผัดพริกไทยดำ หมูผัดฉ่าเป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นอันดับที่ 6 ค่ะ ได้แก่ พริกนั่นเองค่ะ พริกมีความเผ็ดร้อนจากสารแคปไซซินนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต และยังช่วยบรรเทาอาการหนาวชาบริเวณปลายมือปลายเท้าได้ดีอีกด้วยค่ะ ซึ่งวิธีการกินพริกแก้หนาว แนะนำให้กินเมนูที่มีพริกเป็นส่วนประกอบค่ะ เช่น ต้มยำ ลาบ ส้มตำ หรือต้มแซ่บเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างของเมนูพริกนะคะ เช่น หมูผัดพริกแกง ต้มยำซีฟู้ด น้ำพริกต่างๆนะคะ ส้มตำอย่างที่บอกอร่อยแซ่บๆมากๆนะคะ ต่อมาเป็นอันดับที่ 5 ค่ะ สะเดาค่ะ สะเดาค่ะ เป็นผักที่มีรสขมผสมรสเปรี้ยว มีสรรพคุณช่วยเสริมธาตุในร่างกายให้แข็งแรง ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแกร่งค่ะ มีภูมิต้านทานต่ออากาศหนาวและโรคหน้าหนาวได้เป็นอย่างดี แถมสะเดายังเป็นผักที่ต้มกินกับน้ำปลาหวาน กินคู่กับปลาดุกย่างนะคะ ก็สามารถแก้หนาวพร้อมความอร่อยนะคะ ที่แนะนำก็คือสะเดาน้ำปลาหวาน ยำสะเดา จิ้มน้ำพริกต่างๆนะคะ สามารถดัดแปลงไปตามความชื่นชอบกันได้เลยนะคะ ก็จะช่วยแก้หนาวพร้อมความอร่อยอย่างที่ไม่เคยทานมาก่อนนะคะ ต่อมาเป็นอันดับที่ 4 ค่ะ ได้แก่มะระค่ะ มะระเป็นผักพื้นบ้านอย่างที่เราจะรู้กันนะคะว่ามีรสขมจัด แต่ก็เป็นตำรับอาหารที่คลายหนาวมาตั้งแต่สมัยโบราณกันเลยนะคะ มีเรื่องจากที่มะระมีรสขมและรสเปรี้ยวนะคะ ช่วยให้ธาตุทั้งสี่ในร่างกายมีความสมดุลค่ะ ยิ่งทาได้ซดมะระต้มร้อนๆแล้วนะคะ ความอบอุ่นก็จะเพิ่มขึ้นมาในทันทีเลยล่ะค่ะ เมนูของมะระนะคะ เช่น ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ ต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับ ไข่ตุ๋นมะระค่ะ อันดับ 3 ได้แก่ ผักกระเจี๊ยบค่ะ ผักกระเจี๊ยบหรือส่วนใบของกระเจี๊ยบแดงนะคะ มีรสเปรี้ยวที่พอเหมาะต่อการปรับสมดุลของธาตุทั้ง 4 ในร่างกายค่ะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้เช่นกันนะคะ จึงช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายได้ เพราะเลือดลมไหลเวียนอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โดยสมัยโบราณมักจะนำใบกระเจี๊ยบมาต้มจิ้มน้ำพริกกินเป็นอาหารค่ะ หรือทำเมนูแกงส้มผักกระเจี๊ยบ ก็ได้รสชาติที่ดี ซดน้ำแกงแล้วคล่องคอนะคะ ช่วยขับเสมหะแล้วยังลดอาการไอได้เป็นอย่างดีอีกต่างหากค่ะ ต่อมาเป็นอันดับที่ 2 ค่ะ ยอดมะขามค่ะ ยอดมะขามนะคะ มีรสเปรี้ยวที่พอเหมาะ ยิ่งหากนำมาใส่ในต้มยำใส่พริกใส่ข่าลงไปด้วยนะคะ ก็จะมีความกลมกล่อมและมีประโยชน์ช่วยคลายหนาวได้มากค่ะ เนื่องจากรสเปรี้ยวที่พอเหมาะจะช่วยปรับสมดุลของธาตุทั้ง4ในร่างกาย เพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะ ช่วยให้รู้สึกอุ่นจากภายในด้วยค่ะ อีกทั้งยอดมะขามนะคะ มีคุณสมบัติช่วยบรรเทาเสมหะในลำคอด้วยค่ะ และมีวิตามินซีสูงนะคะ จึงช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานป้องกันโรคหวัดได้ ดังนั้นใครที่หนาวจนไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ ลองกินเมนูแกงเลียงยอดมะขาม หรือต้มยำไก่ยอดมะขาม หรือจะเป็นในส่วนของเมนูแกงเห็ดใส่ยอดมะขาม หรือแกงคั่วหมูยอดมะขามอ่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันดับที่1ได้แก่ กะเพรานั่นเองนะคะ กะเพราเป็นผักสวนครัวที่มีกลิ่นหอม มีรสเผ็ดร้อนในตัว มีกลิ่นฉุนที่ดมแล้วโล่งไปทั้งจมูกและคอนะคะ อีกทั้งกระเพรานะคะ ยังเป็นผักที่หาง่ายราคาถูก ทำเมนูกระเพราสิ้นคิดก็ดีนะคะ ใส่ใบกระเพราลงไปในเมนูต้มยำต้มแซ่บก็หอมอร่อย ที่สำคัญใบกระเพรานี่แหละค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายจากฤทธิ์ร้อนในตัวใบกะเพรานั่นเองนะคะ เมนูที่จะแนะนำนะคะ ได้แก่ ผัดเผ็ดปลาดุกทอดกระเพรากรอบนะคะ ไข่เจียวกระเพรา ต้มยำปลาช่อน ผัดชาปลาหมึกเป็นต้นค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆคะก็ได้รับรู้แล้วนะคะว่ามี 10 อันดับสมุนไพรไทยชนิดไหนบ้างนะคะ ที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกายค่ะ อย่าลืมเพื่อนใหม่กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามผลงานของเราด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ